วัดที่สวยที่สุดในกรุงเทพมหานครที่ใครๆก็ต้องหยุดมอง วัดเบญจมบพิตร หรือวัดหินอ่อนแห่งเดียวในประเทศไทยอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองครับ วันนี้ช่องของผม Gunny Go จะพาไปชมความงดงามและเรื่องราวที่น่าสนใจของวัดนี้ที่นี่กันเลยครับ ไปชมกันเลยครับ วัดเบญจมบพิตรสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 พ.ศ. 2443 เป็นวัดประจำรัชกาลที่ 5 คำว่าเบญจมบพิตรแปลว่าผู้มีส่วนในห้า หมายถึง พระโอรสในรัชกาลที่ 4 ที่ร่วมกันสร้างวัดนี้ขึ้นมา จุดเด่นที่สุดของ พระอุโบสถที่สร้างด้วยหินอ่อนสวยงาม จากประเทศอิตาลี ทำให้คนเรียกติดปากกันว่า วัดหินอ่อนนั่นเองครับ สถาปัตยกรรมของวัดเบญ มีความผสมผสาน ระหว่างไทยกับตะวันตกแบบลงตัวมาก ตัวโบสถ์เรียบหรู ดูสมมาตร ขาวสะอาดมากครับ ถ่ายมุมไหนก็สวย โดยเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงเย็น แสงกระทบกับหินอ่อนครับ จะสว่างแบบมีมิติ โอ้โห บอกได้เลยว่า ใครที่ชอบถ่ายรูปสายถ่ายรูปครับ บอกเลย ต้องไม่พลาด ต้องมาครับ ต้องมา ตอนเช้ากับตอนเย็น สายถ่ายรูปห้ามพลาดครับ <laughs> วัดเบญจมบพิตร ภายใน เป็นที่ประดิษฐาน องค์พระประธานพระพุทธชินราชจำลองจากวัดพระศรี จังหวัดพิษณุโลก สิ่งที่สำคัญ ข้างในโบสถ์เลยนะครับ ที่พิเศษก็คือ ฐานองค์พระพุทธชินราชจำลอง มีบรรจุพระบรมอัฐิของรัชกาลที่ 5 ไว้ด้วย โอ้โห ถือว่า สุดยอดขลังมากเลยนะครับ โอ้โหทำจากหินอ่อน บริเวณรอบอุโบสถเรียกว่า ระเบียงคด มีพระพุทธรูป52องค์จากหลายยุคหลายประเทศ บางองค์มาจากศรีลังกา อินเดีย จีน บางองค์เป็นศิลปะรัตนโกสินทร์ เหมือนย่อพิพิธภัณฑ์พุทธรูปไว้ที่นี่เลยครับ โอ้ยสวยงามมาก สุดยอดมาก สุดยอด โอ้โห สวยสงบ ร่มเย็น รู้ไหมครับว่าวัดเบญ เคยปรากฏอยู่บนเหรียญห้ารุ่นเก่าอีกด้วย เพราะถือว่า เป็นวัดที่แสดงถึงสถาปัตยกรรมไทยยุคใหม่ที่ดีที่สุด ครับสุดยอดจริงๆ นี่เหรียญ5 บาทเก่าครับ วัดเบญอยู่ในเหรียญ5ครับโอ้โหสุดยอดครับ ที่นี่ยังเป็นสถานที่ถ่ายหนังถ่ายโฆษณาหลายเรื่อง โดยเฉพาะฝรั่งหรือนักท่องเที่ยวต่างชาติชอบมากเลยครับ วัดนี้ วัดเบญ หรือที่ฝรั่งเขาว่าวัดหินอ่อนนะครับ โอ้สวยมาก ฝรั่งชอบ นักท่องเที่ยวต่างชาติชอบ <laughs> วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม พระอุโบสถสวย พระระเบียง ต้นพระศรีมหาโพธิ์ศาลาร้อยปี ปิยมหาราชนุสรณ์ หอสมุดปกิตติวัน พิพิธภัณฑ์ พระอนุสรณ์อปก พระวิหารสมเด็จสผ หอระฆัง บวรวงศ์ ศาลาสี่สมเด็จ หอกลอง พระที่นั่งทรงผนวด พระที่นั่งทรงธรรม ศาลาบรรณรสภาค ศาลาเบญจพิสภาค ว้าว 13 จุดสำคัญ ที่อยู่ภายในวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม แม้จะอยู่ใจกลางเมือง แต่บรรยากาศในวัดกลับเงียบสงบ ถ้ามานั่งพัก นั่งสมาธิ หรือแค่เดินดูสถาปัตยกรรม ก็รู้สึกว่าสบายใจครับ เย็นจิตใจสบายกายสบายใจ เหมาะกับสายถ่ายภาพ สายท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และคนที่อยากหาที่พักใจกลางกรุงเทพ แนะนำครับวัดเบญจมบพิตรสวยงามมาก แต่วันที่ผมมาครับคือวันที่ 12 เมษายนครับ เขากำลังเริ่มจัดงานประเพณีสงกรานต์ครับ นักท่องเที่ยวอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ <laughs> เบญจมบพิตร วัดเบญจมบพิตรคือความงามแบบเรียบหรู ที่ควรมาสัมผัสด้วยตาของตัวเองนะครับ ดีจริงๆ สวยมาก ใครที่ผ่านมาทางดุสิตนะครับ หรือแวะเสาชิงช้ามาสักการะดูสักครั้ง เก็บภาพสวยๆที่นี่ดูครับ สวยมากครับ และคุณจะประทับใจกับวัดเบญจมบพิตรถ้าชอบคลิปแนววัดสวยสงบเรื่องเล่าแบบนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง Gunny Go ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ